เริ่มต้นของวันต้องอาบน้ำ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาชุบประแจครับชุบแข็งนะครับ ตัวนี้ผมชุบไปแล้วครับ มันตัวนี้เป็นเบอร์แปดครับ นี่เบอร์สิบครับตัวนี้ พอดีว่าต้ม กาน้ำร้อนไว้ก็เลยอาศัยว่าจะ รนประแจไปพร้อมเลยครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบ ตัวเลขหายไปไหนไม่รู้ ตัวนี้ผมชุบน้ำมันแล้วนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ชุบนะครับ ฝั่งนี้เริ่มเสียแล้วครับเดี๋ยวจะตัดตัดประมาณนี้ครับที่ว่าที่ว่ามันเสีย ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามัน เริ่ม เหลี่ยมไม่ค่อยมีแล้วครับ นี่นะครับเริ่มเริ่มเริ่มแดงแล้วนะครับ ปกติผมจะชุบน้ำมันแต่ มันชุบไม่ได้แล้วครับเพราะว่า บ้านติดกันควันมันเต็มเลยครับเวลาชุบน้ำมัน ก็อยากจะลองชุบน้ำเปล่าดูครับนี่ครับน้ำเปล่าได้เตรียมไว้แล้วครับ ก็ลองกันเลยครับ แดงแจ๊ดเลยครับ นี่ เสียง ต้องคนอย่างนี้ครับให้น้ำมันร้อนเท่ากัน นี่นะครับโอ้เป็นสีอย่างนี้เลยชุบน้ำเปล่า นี่ครับตัวนี้เป็นชุบน้ำมันจะออกแบบดำๆหน่อย ลองดูตัวไหนจะแข็งกว่ากัน โอ้ร้อนร้อนร้อน ตัวนี้เป็นเบอร์สิบครับตัวนี้ นี่นะครับผมได้ชุบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นน้ำมันครับ ฝั่งนี้จะเป็นน้ำเปล่า นะครับ แต่ละตัวสีไม่เหมือนกัน นะครับ เราเราลองตะไบดูของที่ว่า ชุบแข็งด้วยน้ำ ก็เข้าอยู่ แต่ก็แข็งอยู่ครับ ดีกว่าไม่ได้ชุบนะครับ พอๆกันน้ำมันกับน้ำ ฝั่งนี้เป็นน้ำมันครับ ตัวนี้น้ำมัน ตัวนี้น้ำนะครับ มันก็พอๆกันนะครับ น้ำกับน้ำมัน แต่ถ้าชุบชุบน้ำมันมันมีควันเยอะครับ ว่ารอบๆก็มีแต่บ้านเขาครับ ก็เลยลอง ชุบน้ำดูครับ ก็ศึกษาใน YouTube ด้วยครับ ก็ลองดูครับ ว่ามันจะใช้งานว่าตัวไหนจะใช้งานได้ดีกว่านะครับ นี่ครับ ของพี่คนไหนถ้าเกิดมัน เหลี่ยมมัน เป็นแบบนี้เหลี่ยมมันสึกก็ตัดลงประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตัดครับ ตัวนี้ยังยังไม่ได้ชุบ ตัวนี้ผมตัดไปแล้วครับ แล้วก็ชุบน้ำมันเมื่อวาน นี่ครับ ดำติดเลย หัวมันไม่ดีแล้วใช้งานบ่อย ตัวนี้เบอร์แปดเหมือนกัน ตัดไปแล้วครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ